บ้านเมืองลุกเป็นไฟ เกิดความโกลาหล เกิดความเสียหาย เกิดการเผาทำลายจากประชาชนของเขาเอง เพราะว่าไม่พอใจรัฐบาล ไม่พอใจนายกรัฐมนตรี ไม่พอใจรัฐบาลที่ไม่สามารถจะจัดการแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันได้ ประชาชนก็เลยโกรธเป็นฟืนเป็นไฟโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นั้นดูคลิปหนึ่งซึ่งมีฝรั่งนะเป็นชาวต่างชาติ เขาเผอิญไปอยู่ในกาฐมาณฑุในช่วงที่กำลังลุกลุกฮือกันพอดีเลยอะนะเขาก็ถ่ายคอนเทนต์ไปทั่วเลยทำให้ได้เห็นภาพที่แบบความความโกลาหลของสถานการณ์นั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะค่ะ ผู้คนลุกฮือขึ้นมามีการเผารัฐสภา มีการเผาสถานที่ต่างๆ มีตำรวจมาสลายการชุมนุมคือเป็นภาพบรรยากาศที่วุ่นวายมากๆ ทำให้นึกถึงตอนที่บ้านเราก็เจอสถานการณ์นี้ เอาเร็วๆนี้ที่แยกดินแดงใช่ไหมคะ ที่มีกลุ่มม็อบ ชื่ออะไรม็อบเด็กวัยรุ่นน่ะ ตรงแยกดินแดงอะเออ แล้วก็ถ้าย้อนกลับไปตอนปี ห้าสาม แถวแถวเซ็นทรัลเวิลด์แยกแยกราชประสงค์ คือมันเป็นแบบดินแดนมิคสัญญีอะมันน่ากลัวมาก และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่เนปาล แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเนปาลกำลังจะเปิดหน้าประวัติศาสตร์ครั้งใหม่กับการที่เขาได้บรรลุข้อตกลงร่วมกันในการได้ผู้นำคนใหม่ค่ะ ผู้นำคนใหม่มีแนวโน้มว่าจะเป็นนางสุชิลาคากีนะคะ เป็นอดีตประธานศาลฎีกา ผู้หญิงคนนี้มีชื่อเสียงด้านความซื่อตรงต่อสู้กับคอร์รัปชัน ซึ่งดูแล้วเนี่ยน่าจะทำให้กลุ่มของผู้ชุมนุมพอใจกับการได้ผู้หญิงคนนี้เข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้นำของประเทศ โดยข่าวบอกว่าเธอจะเข้ามารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรักษาการพร้อมกับตั้งรัฐบาลชั่วคราวค่ะ เพื่อปูทางนำไปสู่การเลือกตั้งครั้งต่อไปนะคะ ซึ่งการก้าวเข้ามาสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ จะทำให้สุชิลา การ์กีกลายเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์การเมืองของเนปาลค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังของสังคมที่กำลังเรียกร้องเรื่องของการปฏิรูป เรื่องการจัดการกับคอร์รัปชัน จัดการกับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เรื่องการบริหารประเทศที่โปร่งใส เพราะว่าเธอมีภาพลักษณ์ที่ที่ดีมากๆ สุชิลาวัย เจ็ดสิบสอง ปีค่ะ มีประวัติที่โดดเด่นนะคะ เคยสร้างประวัติศาสตร์เป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้นั่งเก้าอี้ประธานศาลฎีกาของเนปาลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบ ตลอดเส้นทางการทำงานเนี่ยเธอได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้พิพากษาที่กล้าหาญค่ะไม่เกรงกลัวอิทธิพลของการเมืองและมีบทบาทสำคัญในการวางบรรทัดฐานด้านความยุติธรรมและการตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐโอ้โหคือโปรไฟล์แน่นขนาดนี้นะก็น่าจะทำให้เป็นที่พึงพอใจจริงๆก่อนหน้านี้กลุ่ม Gen Z นะคะซึ่ง เอ่อเป็น เป็นกลุ่มใหญ่ที่ จัดม็อบในครั้งนี้เรียกม็อบ Gen Z เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่เคยผลักดันชื่ออยู่ชื่อหนึ่งชื่อว่าบาเลนราชาค่ะ คนนี้เป็นนายกเทศมนตรีกรุงกาฐมาณฑุและเป็นอดีตแรปเปอร์ชื่อดังนะคะตอนแรกผลักดันชื่อของคนนี้เข้ามา ดูซิว่าเอ๊ะถ้าหากว่าเป็นคนนี้มาเป็นแคนดิเดตจะเป็นยังไงแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเมื่อตรวจสอบประวัติก็พบว่าเขาเคยมีประวัติที่ไปพัวพันกับคดีคอร์รัปชันก็เลยต้องตัดชื่อนี้ออกไป ในขณะที่สุชีลากากีเองไม่ได้เพียงนั่งอยู่บนบัลลังก์ตุลาการในอดีตนะคะแต่ว่าการที่เธอได้รับเสียงสนับสนุนจากกลุ่มคนที่ก่อม็อบในครั้งนี้กลุ่มคนรุ่นใหม่คน Gen Z เพราะว่าเธอก็ลงมาเคลื่อนไหวกับผู้ชุมนุม Gen Z ด้วยตัวเองค่ะเธอให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อใครคนใดคนหนึ่งแต่เพื่อหยุดยั้งการทุจริตและทำลายการผูกขาดของผู้มีอำนาจในรัฐบาลโดยการแต่งตั้งรัฐบาลรักษาการภายใต้การนำของสุชีลาจึงถูกจับตามองว่าจะสามารถฟื้นศรัทธาของประชาชนและเป็นก้าวแรกสู่การเลือกตั้งที่โปร่งใสในการได้มาซึ่งนักการเมืองที่เป็นตัวแทนของประชาชนที่จะมาทำหน้าที่ได้อย่างโปร่งใสได้จริงหรือไม่นะคะนี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดของเนปาลค่ะ